เนี่ยครับโลโลละสามร้อย ก็อย่าไปว่ามันแพงนะครับโอ้โหกัด
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
วันนี้เราจะไปไหนน้องตุลวันนี้
วันนี้ค่ะเราก็จะพาไปสอยมดแดงค่ะ
สอยมดแดงนะครับเราไอหน้านี้เป็นฤดูมดแดงนะ
จ้ะ
อ่าแล้วก็เราจะทำไปสอยถ้าได้มาเราจะทำเมนูบ้านๆนะเอาเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน อันแรกก็คือ ไม้สอย
ไม้สอย
อ่าไม้สอยแล้วก็มีไอกระสอบนะครับเราจะมัดอันนี้ติดปลายนะครับ เวลาเราเจอรังมดแดงอย่างนี้นะ ไม้อย่างนี้เขย่าเขย่าเขย่าอ่าไข่มดแดงมันก็จะหล่นในนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มี
แป้งมัน
แป้งมันนี่ก็ไว้ทำอะไร ไว้กันแม่มันขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้ จ้ะ
เราก็จะเทใส่ถาดนะเทใส่ถาดแล้วก็แป้งมันโรยอ่าแล้วก็จะแม่มันมันจะได้ไม่ตายนะ
จ้ะ ค่ะ
โอเคเราจะดูว่าผลงานเราจะเป็นแบบไหนเราจะได้มดแดงมาหรือเปล่า
ค่ะ
ไอเตรียมนะรับชมได้เลย See you ครับผมเดี๋ยวเตรียมพบกัน <laughs> ระหว่างทางครับระหว่างทาง ครับผมเนี่ยครับใกล้ใกล้ถึงนะน้องตุลนะใกล้ถึงหมายพ่อไปดูมาแล้วมีอยู่สองรังเดี๋ยวเรา อ่าดูว่าจะได้แค่ไหนอ่าใครอยากรู้ว่าหมายที่เราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับให้กลับไปดู อี พี ที่เรา เดินมาเดินออกกำลังกายนะน้องตุลนะอ่ายังไงก็ช่วยติดตาม ดูด้วย <laughs> นี่ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อ่า ตอนนั้นซอยข้างหน้านี่เขายังไม่ได้ทำถนนใหม่นะครับยังขรุขระอยู่อันนี้เขาทำอ่าแบบดีมากเลย นะ
จ้า
อ่านี่ครับดีมากเลย นี่ครับถึงนี่ครับป่าแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหากันแถวนี้แหละ อ่าถึงแล้วครับ อยู่กันเลยนะครับเนี่ยเนี่ย อ่า
แล้วนะคะก็มาถึงรังมดแดงแล้วค่ะ
รังอยู่ตรงไหนน้องตุล
อยู่ตรงนี้
เนี่ยข้างบนนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะสอยนะเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะ สาธิตการ
โรยแป้ง
นี่ก่อน โรยแป้งเราจะโรยในนี้ก่อนนะครับโรยไปนิดเดียวนะครับ อ่า โรยไปก่อน ให้แม่มันหล่นไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เราจะโรยนี่สักหน่อย อ่า นี่ครับแค่นี้ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วเราจะทำการมัดนะครับ นี่ครับมัด
ตรงปลายนี่
อ่า นี่ครับตรงปลาย ให้มันอยู่ตรงกลางกลางหน่อย ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ โอเค ครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเราสอยกันเลย <laughs> ว้าว ไปดูกันดูกัน
ครับเริ่มสอยแล้วครับผม โอ้
โอ้โห
หล่นเยอะมากเลยครับ
ตอนนี้มดเยอะมาก
เยอะมากเลย คุณเอาไอ้ไอ้นั่นไปที่กลางแดดฝั่งนู้น โอ้โห โหเยอะมากเลยครับ
โอ้ เต็มเลยฮะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้โหครับ ที่เราต้องเขย่าให้แม่มันออกก่อนนะครับว่า อุ้ย กิโลละสามร้อยห้าร้อยนี่ก็ ก็ช่วยกันซื้อนะครับอย่าไปต่อเขานะครับ อาจารย์ลิง เดี๋ยวเราใส่ ดูว่าได้เยอะหรือเปล่า อ๋อมันไม่มีไข่นะ ไข่ยังมีไหมเนี่ย ไข่ไม่ค่อยมีนะครับ อืม
และมดเยอะมากเลย
ดีก่อนต้นดีก่อน นี่ครับโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะ
โอ้ไข่เต็ม
ไข่เต็ม เดี๋ยวไปให้มันไปขึ้นรังนู่นไหมอ่ะ โอ้ไข่สวยเลยครับ เอาต้นถือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตั้มดีก่อน นี่ครับเราจะให้แม่ กลับขึ้นไปทำรังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะถือว่าเยอะนะครับ
เยอะมากเลย
เนี่ยครับโลโลละสามร้อย ก็อย่าไปว่ามันแพงนะครับโอ้โหกัด ตุนไปเอากระป๋องมาไป นี่ก็ถือว่าได้เยอะนะ ระดับหนึ่ง รังหนึ่งมันหล่นเยอะครับเราสอยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ว้าว
มีได้เยอะมากเลย
โอ้ย
เนี่ยครับรังที่สอง อยู่ค่อนข้างสูงครับ
ตรงไม่ตั้ง
ตรงตรง เอาเลย เดี๋ยวถอยถอยมาก่อน ไป แทงเลย เฮ้ย ได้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  โอเคครับ ได้แล้วครับ
ไม่เห็นนะครับ หมดยัง
หมดรังแล้ว
มาข้างล่างเลย มาข้างล่าง
หมดแล้ว มีมีขวามืออีกครับ โอ้ อ่า ได้ครับ อ่า ได้ โอเคครับ โอเค
ไม่รู้จะ จะหมูหรือจาแล้วครับอันนี้ คุณต้องผ่านมาต้น วางน้ำ นู่นแดก อ่า ไม่รู้ ตามดูตรงนี้เอ้า น่าจะไม่มีนะ โอ้ยมีอยู่แต่มันไม่เยอะครับ
มี มีนิดนึงครับ
แป้งอะตัว ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ โอ้ยนิดเดียวครับ แต่รังใหญ่มาก ก็ถือว่านะตุนะพอได้ ประสบผลสำเร็จนะ
ค่ะ
นิดนึงอ่า เนี่ยเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ กระปุกอ่ะ
เนี่ยค่ะก็คือไข่มดแดงของเราค่ะ
ไข่มดแดงนะที่เราไปเหย่มานะครับ <laughs> เนี่ยครับอ่าก็ได้สักจานนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ เมนู
ยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดงนะให้ชมและให้ชิม <laughs> ก็ นะก็คือมันเป็นไอ้ วิถีนะบ้านบ้าน
ค่ะ
อ่าครับบ้านนอกบ้านนาเราก็เรามาอยู่ต่างถิ่นเราก็เออนะคิดถึง อ่า บ้านนอก <laughs> เนี่ยอาหารนี่ถ้าแม่ทำนะครับอร่อยมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำให้ชิมโอเคติดตามครับซีล
แล้วนะคะก็จะมายำไข่มดแดงให้ดูนะคะ
ยำไข่มดแดงไอ้ที่เราไปหามาตอนเย็นนี้นะน้องตุลนะอ่านี่นะครับไข่มดแดงของเรานะครับไอ้ตรงนี้เป็นตะไคร้นะครับ
ค่ะ
ตะไคร้แล้วก็ หอมแดง
หอมแดง
อ่าแล้วก็จะมีพริกป่นนะครับชูรสนิดหน่อยแล้วก็ข้าวคั่ว
แล้วก็น้ำปลา
อ่าน้ำปลาแล้วก็มีจะมีผัก ผักไอ้ผักชีต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
มีสะระแหน่แล้วก็มีอ่าผักชีฝรั่งนิดหน่อยนะ
แล้วก็มะนาวนิดหน่อย
แล้วก็ มะนาวเรามันแต่งกินนะเพราะว่าไอ้ไอ้
ค่ะ
มดมดแดงอ่ะ มันมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคครับขั้นเริ่มตอนนะครับไออันนี้ตะไคร้นะครับนี่หอมแดงนะครับเดี๋ยวเราใส่ ใส่พริกผงไป เราเอาเผ็ดปานกลางนะครับอ่า พริกผงไปเอาเผ็ดเผ็ดหน่อยก็ได้ อ่า แซ่บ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 อ่าแล้วก็ใส่ผงนัวครับ
ใส่เยอะๆเลย
ฮะผงนัวครึ่งกิโลพอนะอ่านี่นี่อ่ะ ผงนัว ผงนัวผงนัวนิดหน่อย แล้วก็ข้าวคั่วครับอ่าน้องตุลเสิร์ฟมาเลย ข้าวคั่วเราใส่แค่นี้พออ่าครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลา
นิดหน่อย
น้ำปลา อ่าน้ำปลาดีนะครับ อ่า นิดหน่อย โอเคนิดหน่อยนะครับอ่าโอเค ครับผมแล้วเราก็เริ่มคนนะครับ
ค่ะ
อ่าเริ่มคนก่อนคนให้มันเข้ากันครับ โอ้โห หอมอะไรน้องตุล หอมอะไรตอนนี้
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วแบบว่าเตะจมูกเลยนะครับอืม โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้นะน้องตุลนะ
ค่ะ
เออเยอะนะ
สมกับความที่เราได้เก็บมาด้วยเพราะว่าโดนมดแดงกัดเยอะมากเลย
<laughs> ฮะน้องตุลโดนมดแดงกัดด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้นะครับถ้าว่าใครเอาไปขายนะกิโลสามร้อยห้าร้อยนะครับ
ใช่มันแพงมากเลย
อย่าไปต่อเขานะครับไอ้ยากไหมน้องนนท์ ยากนะเออยากนะครับไอ้กลัวจะซอยได้
ยากมาก
ไอ้แล้วก็แม่ <laughs> แม่มันกัดอีก
ใช่
เออ นี่ครับนี่ครับอ่า นี่เราคนคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวเราอาบีมะนาวไปหน่อยทดอ่า มะนาวมะนาว มะนาวเราเอาเอารสมันนะน้องตุลอ่า อืมนิดหน่อยนิดหน่อยเอาบีบมาเลยน้องตุล อ่ะ บีบใส่นี่เลย อ่า บีบบีบบีบ โอเคครับ เนี่ยน่าจะได้กลิ่นกลิ่นหอมของ
ของมะนาว
ของมะนาวแล้วอ่า เดี๋ยวนะครับ มันหอมมากๆแล้วตอนนี้
ค่ะ
หอมข้าวคั่วกับ
มะนาว
มะนาวครับผมเดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อน ว่ามันเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้น้องตุลชิมด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองชิมดูก่อน นี่นะครับ อือหือ อร่อยมากเลยพอได้ที่นะครับเราก็ใส่ผักไปเลย ใส่ผักผักมันก็จะหอมมากๆนะครับ นี่ครับ อือหือหอมอะไรน้องตุล หอมสะระแหน่นะ
ใช่
หอมแบบอือหืออุ้ย ล้นกระโดดเลย โทษทีครับผม อ่า นะ โอ้ยไข่มดแดงหายากครับหายาก อ่า นี่โอเค พอได้แล้วนะครับเราก็ ว้าว โอ้น้องตุลเด้อ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วจานใหญ่เลย อ่า ถือว่าจานใหญ่มากๆ อือ นี่นะครับ อู้ <laughs> ครับผมนี่ก็คือ ยำไข่มดแดงของเรา
ค่ะ
นะน้องตุลนะโอเคให้น้องตุลชิมหน่อย ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากอ่าชิมได้ชิมได้ เนี่ยครับ อืม เอาไข่มดแดงนี่หน่อยหน่อยดิ ใส่ไข่มดแดงมาด้วย
อืม
อืม <laughs>
อืมอร่อย
ใช่ไหม อันนี้ครับเป็นเมนูบ้านๆแล้วก็รสชาติมันดีนะน้องตุลนะ คนอ่า ของเราคนบ้านเราชอบ
จะมีรสชาติข้าวคั่วแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงเพราะอะไรมะนาว
เออ มันเข้ากันมากๆเลยครับกลมกล่อมมากๆเลยโอ้โห ก็คือว่าวันนี้ก็ถือว่าทริปเราก็ประสบผลสำเร็จนะน้องตุลนะ อ่าฝากหน่อยฝากผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อย
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
แล้วมีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราคือ
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย
กล้วยฉาบคุณตั้มนะครับกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ
ค่ะ
อ่าราคานะครับมันมีราคาส่งราคาขายอ่าปลีกด้วยนะยังไงก็ทักแชทมานะครับหรือว่าทักแชทของ
ใช่
Facebook จำลองกัญจยานะหรือว่าเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะ
ค่ะ
ทักมาถามราคานะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคามันผันผวนหน่อย
ใช่
เพราะว่ากล้วยหายากข้าวแรงแล้วก็น้ำมันเราก็แพง
แพงมาก
อ่าแพงมากเลยครับอ่า ทักมาก่อนอ่ะราคาสวยๆรับรองว่าไม่แพงสำหรับผู้ ชอบชื่นชอบกล้วยฉาบนะโอเค
ค่ะ
ยังไงก็ทริปนี้ก็ฝากหน่อยฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
ครับผม อี พี นี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราจะพากันไปที่ไหน See you.
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้ม อร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย สั่งกันมาเยอะนะคะ
คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ชาดีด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 า ดีดาดีดาดีดาดีจาชาดีดาดีดาโอ้ คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย อืมรีบเปิดดูช่องตุลย์พาทั่ว